สวัสดีครับ
สวัสดีค่
คร
พ่อหมอธรรม
ับ
ะพ่อหมอ
ครับผมมื้อนี้
สวัสดีครับ
ธรรม
โอกาสดีครับผมได้มาพ่อหมอหมอธรรมอยู่กลางดง
อืม อ่า
ครับผมกลางป่านี่แหละพี่น้องครับถ้ำลำไย
อืม
ครับพ่อหมอธรรมมาเฮ็ดอันใดน้ออยู่นี่มานั่งเอาเลขบ่ครับผม
เอ อ ก็มามาเยี่ยม
ครับเว้าสู่ฟังเนี่ย
มาเยี่ยมครูบาอาจารย์
ครับ
เออ ผู้เพิ่นเคย อ่า ให้ธรรมะให้อิหยังดีๆเนี่ยหลายๆอย่าง
ครับ
ที่นี่พ่อหมอธรรมก็ได้หลักการมาจากพระอันละ
ครับ
ซึ่งเจ้าของก็เคยเป็นพระมาแน่
ครับ
ว่าแนวทางแห่งความยั่งยืนของพ่อหมอธรรม
ครับ
แนวทางแห่งความเจริญของพ่อหมอธรรม
ครับ
เป็นธรรมะอมตะ
ครับ
ที่ชาวไทยของเราชาวโลกควรจะรู้เอาไว้ก่อนตาย
ครับ
อืม เป็นแนวทางแห่งความเจริญและความยั่งยืน ธรรมะมีสองข้อสามข้อ
ครับ
สรุปแล้วรวมกับทั้งพรหมวิหารสี่
ครับ
และเมตตากวาดน้ำแผ่เมตตาเจริญภาวนากวาดน้ำรวมเข้าไป รวมมาแล้วก็มีข้อเดียว
ครับ
คือแนวทางแห่งความเมตตา ธรรมะของความว่าธรรมนี่คือความเมตตาพุ่งไปที่จุดนี้เลย คือแนวทางแห่งความเจริญ เมื่อทำแล้วที่สบายใจ ขอขึ้นธรรมะก่อน
ครับ
ก่อนสิเป็นเลขเป็นเบอร์ มันต้องมาจากธรรมะก่อน
ครับ
การมีบุญหลายๆ เงินมานำก้น เออ
ครับ
เทียบความว่าธรรมโลด เมื่อมีธรรมะนำหน้าย่อมเจริญฝ่ายเดียว
ครับ
ย่อมเป็นความยั่งยืน ธรรมะของพ่อมาธรรมคือ พุ่งไปแห่งความเมตตา คือไม่เบียดเบียนด้วยทางกายและวาจาใจ ใจบ่สั่งกายกติงบ่ได้ ใจบ่สั่งวาจากติงบ่ได้ มันมาจากใจทั้งนั้น ใจก็คิดแล้วไม่กระทำ แต่มันก็จะมีความดังพออยู่ไอ้เล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้เจตนาเป็นมดบ้าง มดบ้าง
โอ้
บอกภาษาอีสานเท่ากับแม่งตอมตา เขาเอื้อนแม่ง ที่บอกไม่หยุดบอกไม่ได้ บอกไม่ฟังมันมีอยู่สามสี่อย่าง
ครับ
หนึ่ง แมงตอมตาเนี่ยเขาเรียกว่าแมงอะไร <laughs> แมงอะไร
ยังไม่มี
แมงบ่แมนบ่แมนแมงมีแมงอหยังก็เขาเอื้อนคล้ายๆแมงขี้สูด แมง อย่างแมงขี้นาค
อ๋อครับ
เออแมงขี้นาค ที่บอกไม่ได้เลยแมงขี้นาค ห้ามตอมตานะ มันก็ตอมคือเก่า
โอ้ครับ ครับ
นี่แหละหนึ่งหนึ่งละ
ครับ
สองไก่ มึงหยุดเคลียร์เด้อมันก็ว่าหยุดเพราะว่ามันเกิดว่าเคลียร์
ครับ
นี่อันที่บอกไม่ได้ อืมสาม หมา
ครับ
ห้ามมึงเห่านะมันก็เห่าเพราะว่ามันเกิดมาเห่า
ครับ
อืม สี่ที่บอกไม่ได้เลยคือคนเมา คนเมายา
ครับ
บอกว่า มึงอย่าทำชั่วนะมันก็ทำเหมือนเดิมเพราะว่ามันเคยทำชั่ว
ครับ
<laughs> บอกมันไม่ได้ดอก บอกไปบอกมันจะไล่ฆ่าเรา อืม ธรรมะของความธรรมว่ามันมีอยู่สี่อย่างที่บอกไม่ได้ อืม แมงตอมตา แล้วก็ไก่บอกห้ามมันไม่ให้มันเขี่ยมันก็เขี่ยหมาห้ามไม่ไม่ไม่ให้มันเห่ามันก็เห่า
ครับ
เอ่อคนชั่วที่มันเคยทำบาปบอกให้มันหยุดมันก็ไม่หยุดเพราะมันเคยทำ อืมนี่มีอยู่สี่อย่าง
ครับ
อืมจากนั้นมีถ้าธรรมะของพ่อหมอธรรมก็
ครับ
เจริญฝ่ายเดียว คือแนวทางแห่งความ
ครับ
เมตตา และไม่เบียดเบียนกัน
ครับ
ปล่อยได้
ฮะ
อันนี้ปล่อยได้
ครับครับ ว่าพ่อหมอทำมาทำลำไยก็ต้องได้เลขตัวเนาะ
อืมได้เลขอยู่
อันที่ผมมานี่ผมมาเอาเลขคักๆได้นี่
เออได้เลขพอหมอธรรมก็ได้เลขอยู่
สิได้เอาไปฝาก เอฟ ซี นำครับผม
แต่ว่าก็ยังแบบว่า
ครับ
ยังแบบว่าอ่ายังบ่ทันถึงถึงโค้งสุดท้าย
ครับ
เอ่อไอเรื่องเลขเรื่องอะไรหรือการเสี่ยงทายต่างๆของพ่อหมอธรรมมีอยู่
ครับ
งวดที่ผ่านมามึงหันกระถือกเด้
ครับ
งวดที่ผ่านมานึงหันถูกของพ่อหมอธรรมถูกแต่
ครับ
ไม่รู้ไปถูกคลิปของใครก็ไม่รู้นะเขามาถ่ายทำพ่อหมอธรรม
ครับ
ไม่รู้จักชื่อเขา
จักคอยช่องไหน
จักช่องไหนว่าจักชื่อเขาให้เขาอยากถ่ายกับปล่อยเขาถ่ายเลย
ครับ
ถ่ายไปแล้วก็จักมันสิจักคลิปของผู้ใดซื้อว่าจักไหนจักอยู่บ้านใดตำบลใด
ครับ งวดงวดนี้เอาเข่งๆพ่อหมอทำ
เพราะว่าให้ไปในหันก็ว่าจังซี่ เขาเอากระดาษ จังซี่ล่ะมาให้พ่อหมอทำ บาทมันก็มีเลขศูนย์อยู่มงกงอยู่นี่แดงๆพ่อหมอทำบอกไป บานเขาบอกให้พ่อหมอทำเขียนเป็นหางเลขเก้า พ่อหมอทำก็ขีดลงมาโค้งแล้วมันงามๆเป็นเลขเก้า ขีดแล้วแล้วหางมันก็หดเข้าไป
ครับ
เหลืออยู่หน่อยๆนึง เขาว่าขีดไหมก็ขีดลงมาให้มันเป็นเลขเก้า
ครับ
หางมันก็หดไปอีกเขาว่าปากกาด้ามไม้มันจังสิบ่หดว่าซั่นเขาเลยปากกาด้ามไม้มาให้เขาขีดโค้งลงมาให้มันเป็นเลขเก้างามๆเด้
ครับ
ที่แรกมันเป็นเลขเก้างามๆอยู่แต่ว่ามันบ่ทันได้หดดอก
ครับ
บาทนี้เที่ยวที่สามมันบ่หดเลยเด้ หางมันไปยาวออกบาทเดียว <laughs> หางมันยาวๆขึ้นมายาวมันต่อกันกับ ตัวเลขศูนย์
ครับ
หางเลขเก้าต่อลงมามันเป็นเลขเก้าอยู่แต่ว่าหางมันยาวออกอีก
ครับ
มันก็เลย มันก็เลยคล้ายๆกับเลขแปดแต่ว่ามันก็สิเป็นเลขเก้าอยู่ บ้านพอมาทำก็เลยว่าเออถ้าพูดตีเป็นมันก็สิได้อยู่
ครับ
กับตอนหนึ่งเขามาถ่ายถ่ายถ้ำพอมาทำว่า พอมาทำมาอย่างสี่แยกนี่ว่าซั่น
ครับ
มาเอาเลขบอกว่าซั่นเขาว่าไว้ว่าได้มาเอาเลขมาหาบาทคู่มือแล้วอยู่สี่แยกนี่ว่าซั่น เขาหอขวมหลังคาพ่อใหญ่จันทร์สัมมาบังเคยไปรับบาตร หอเบิ่งมาผู้ชายสองคนเด้
ครับ
อัน เจ้าหออันมาให้หยังอัน เอามามาว่าเจียว ถามเลขความมาทำว่าซั่นบ้านพอมาทำมาเอาเลขว่าซั่น
ครับ
ไปบ่ได้มาเอาเลขก็มาหาบาทพวกเจ้าสองคนมานี่มามาหยังน่ะ ถ้ามันจะตีเป็นเลขเนาะ สี่แยกมันก็เป็นสี่อยู่แล้ว
สี่ สี่สองตรงๆเลย
เออสองคนหอความมานั่นหอนี่มันเป็นหกอยู่แล้วเด้มันสูงเด้
ครับ
บาดนี้สองคนผู้ชายมันก็จะเป็นสองขันตีเทตีตีให้มันถือว่า
อืมครับ แม่นปานหยัง
<laughs> เออแม่นปันยังขันตีให้มันถือเลขออกแล้วตีถือแม่นปันยัง แต่ว่าพอมาทำยังยังบ่ได้กันกล่องปล่อยไปเลยนะ
อันผมเห็นถือกระดาษนั้นยกให้ผมเบิ่งนั่นมันหยังอันที่บอกเลขบ่
อันช่วง เออนี่ อันนี้นี่
ตัวตัวใดครับผมขอเบิ่งแหน่คักๆนะให้
นี่ละ
เอฟ ซี เห็นนำแหน่
นี่นี่นี่ละนี่ละเนี่ย
เออนั่นสันตัว
อ่า
ครับ
กะยังบ
พี่น้อง่
กะยังบ่เป็นโค้งสุดท้ายดอก
แคปหน้าจอ ครับผมแคปหน้าจอครับพี่น้อง
เออ
ครับ
กะยังว่าจงจงอยู่ยังบ่ทันเป็นโค้งสุดท้าย
ครับ
ถ้าโค้งสุดท้ายเดี๋ยวพอว่าทำมีคู่เดียว
ครับผม
มีคู่เดียวเด็ดเด็ดหอดโค้งสุดท้ายก่อน
ครับ
เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันแม่นโค้งสุดท้าย
โอ้งามตัวละ
อ่าให้เบิ่งซะก่อน
อืม หันมาทางผีนะพ่อ
เออนี่
เออ
ยังบ่ทันเป็นโค้งสุดท้ายเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ครับ
เออ โค้งสุดท้ายเดี๋ยวพอมาทำจะบอกแล้วไหม
ครับ
คู่เดียว
ครับ
อืมอันนี้อ่า ให้ เอฟ ซี ไปหาซื้อลอตเตอรี่อิหยังไปซะก่อน
ครับ
บางที่ค้านเขาเลขหน้าเลขหลังเห็นว่า เลขหน้าเลขหลังหลวงพ่อมาทำเขาสองเที่ยแล้วเด้เขางวดก้อนกับเขาเขางวดนี้เขาเขา
ครับ
งวดก้อนนั้นให้ห้าศูนย์แปดมันไปเขาเลขเลขหน้า
ครับ
คือเลขหลังบุญนี่ เลขหน้าหรือเลขหลังบ่ห้าศูนย์แปดนี่ บาทงวดว่าหันไปเขาเลขหน้าเด้
ครับ
เจ็ดเจ็ดแปดเนี่ยว่าหันให้
ครับ
ไปเขาเลขหน้าพอดี
ครับ
บาทนี่ ไปแล้วเลขปล่อยมาอีกแล้วเลขเลขหน้าเลขหลังนี่
ครับ
จักสิไปเขาเลขหลังหรือเลขหน้าแต่ว่าให้เลยแล้ว
ครับ
สี่สองสอง
ครับ
เออ เลขเลขว่ามันเลขรางวัลที่หนึ่งเด้
ครับ
เป็นเลขหน้าเลขหลัง
ครับผม
เออให้ไปขับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้
ครับ
สี่สองสอง
ครับ
แล้วอันนี้ก็กะกะแมนซื้อหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบเด้อผู้ละใบสองใบ <laughs> ข้ามันหมานน่ะนะก็พอมาทำว่า
ครับ
เออข้ามันหมานบ่แน่เด้ <laughs> ถ้ามันหมานก็พอได้กินอยู่เด้
พอหมอทำมักตัวใดก็หมูมันทั้งล่างทั้งบนสามตัวสองตัวเลย
เนี่ย ใช่เออ นี่ว่า
ครับผม
แต่พอมาทำนี่มากเลขมันติดสองเด้
ครับผม
เอาพอมาทำ มากเลขซุมมันติดสอง สองนี่เห็นว่าเอาเอา
ครับ
พอมาทำว่าเนาะ
ครับ
อย่าว่าล้านเปอร์เซ็นต์ต่อที่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็ได้ละบ่หาบ่หาตะล้านน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ถืออยู่แล้ว เออคันร้อยเลขติดสองได้นี่ คันเลขมันมีสองนี่ บ่บ่ว่าถึงล้านเปอร์เซ็นต์ดอกเขาสิว่าคุยโพด
ครับ
เอาว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว
มันบ่หลายตัวเนาะพ่อเนาะสองหนึ่งเก้าเก้าสองเก้าหนึ่ง
เออเลขติดสองนี่ เออ คือจังไดเลขสองมันมาอยู่แล้วงวดนี้ <laughs> เลขสองนี่มันมาอยู่แล้วนะ
ครับ ครับผม
เลขติดสองนี่เห็นจังไดก็มา <laughs> วิ่งสอง
คันวิ่งให้วิ่งสองตัวสั่น ครับผม
นี่พอมาทำบอกให้วิ่งสองเลย
ครับผม
เห็นจังไดก็มาอยู่แล้วสองพอมาทำบอก ถ้าเบิ่งโค้งสุดท้ายของพ่อหมอธรรมเด้อ
ครับผม
เออนี่แหละนี่แหละเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ครับ
อ่าพ่อหมอธรรมกะ มีแนวฝากคำนี้แต่ว่าธรรมะน่ะอย่าลืมเด้อ
ครับผม
โลกจะเย็นลงเมื่อได้ธรรมะของพ่อหมอธรรม
ครับ
คือแนวทางแห่งความไม่เบียดเบียนเป็นธรรมะที่ยั่งยืน
ครับ
ห่วย ร่องซุ่มยูเครน
ครับ
กับรัสเซียมันฆ่ากันอยู่นั่นน่ะ
ครับ
ให้มันเศร้าฆ่ากันคำทำทำได้สองสามข้อนี่ ไม่เบียดเบียนกันด้วยทางกายและวาจาใจ งบสงบเบิดโลกเลยเบิดโลกมนุษย์
ครับ
เงียบสงบเย็น
ครับ
วันต่อไป สบายดี เป็นความสบายใจไม่ต้องระแวง เสียพอมาทำรถ เศร้าใดมือใดมือนั่นละเย็นสบายใจ ไม่เดือดร้อนทุกคนในโลก
ครับ
อืม เนี่ยแนวทางพอมาทำขอฝากแค่นี้ละ
ครับอ่าท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพ่อหมอธรรมหลายๆ
อืม อ่าขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
ให้ปฏิบัติธรรมเหมือนพ่อหมอธรรมจะได้อยู่สบายใจ
ครับ
เป็นความยั่งยืนแห่งธรรมะขอฝากกันแค่นี้
ครับ ครับสวัสดีครับขอับคุณครับ
สวัสดีคร บ
ขอบคุณพ่อหมอธรรมหลายๆค่ะ
ครับ ครับ
ที่ให้แนวทางกับ เอฟ ซี บ่หลายโตดอกเนาะ เอฟ ซีเนาะ
โอ้ยเลขที่สองก็มาอยู่หลาดเปอร์เซ็นต์พุ่นเนาะ